สวัสดีครับผมทุกท่านที่รับชมนะครับผมสำหรับวันนี้ผมจะพามาเข้าป่าเด้อครับผมพี่น้อง จะมาหาสมุนไพรแล้วก็มีอีหยังที่น่าสนใจก็จะถ่าย ไปให้ทุกท่านได้ชมกันครับผมเนาะ นี่ครับทุกท่านมาชมเบิ่งครับผม นี่ครับ นี่คือดอกดินครับผมทุกท่าน ขึ้นตามป่าธรรมชาติครับผมเนาะขึ้นมากเลยครับผมเนาะ มีเยอะเลยครับผมตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินสำรวจเบิ่งครับผมเนาะ นี่ครับ นี่ครับผม เป็นดอกสีค่อนข้างที่จะเป็นม่วงๆนะครับผมทุกท่าน เขาจะเป็นเหมือนกาฝากของดินนะครับผมเนาะที่ผมศึกษามานะครับผม นี่ครับที่ท่านผู้รู้เพิ่นบอกมาครับผมเนาะนี่ต้นแก่แล้วครับผม จะเป็นลักษณะแบบอย่างนี้นะครับผมที่ต้นแก่แล้วนะครับ นี่ครับจะออกเป็นโทนสีม่วงๆนะครับผม นี่ครับเต็มเลยครับผม นี่ครับ เขาจะเป็นกลุ่มอย่างนี้เลยครับผมทุกท่านเป็นช่อใหญ่เลยครับผม นี่ครับจะมีทั้งดอกแก่และดอกอ่อน นะครับผสมกันอยู่นะครับผมทุกท่าน มีหลายๆคนนั่นก็ เอานำไปทำขนมครับผมทุกท่านแล้วก็จะมี เป็นการประกอบอาหารก็ได้ครับผมถ้าเราไป ผสมกับข้าวเหนียวนะครับผมทุกท่านเป็นภูมิปัญญาของไทยโบราณเรา ถ้าไปผสมก็จะเป็นข้าวก่ำนะครับผมทุกท่าน เหมือนข้าวเหนียวดำเลยนะครับผมทุกท่านเอาไปแช่รวมกันนะครับ นี่ครับ บริเวณนี้มีหลายต้นทีเดียวนะครับผมทุกท่าน นี่ครับพาเดินสำรวจดูนะครับผม นี่ครับวันนี้ผมจะนำ ไปแช่ใส่ข้าวเหนียวทำขนมลองดูนะครับผมทุกท่าน เนื่องจากจะลองทานดูสักครั้งหนึ่งครับผม ซึ่งหลายๆท่านนั้นก็อาจจะยังบ่รู้นะครับผมว่าทานได้นะครับผมเนาะ นี่ครับดอกเขาสวยงามมากๆเลยนะครับผม นี่ครับลักษณะเขาจะบ่มีใบนะครับผมทุกท่านจะมี เป็นต้นขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับผมทุกท่าน เดี๋ยวผมจะลองขุดให้ดูนะครับผมว่า เงาเขาจะเป็นอย่างไรครับผม เดี๋ยวจะลองขุด ให้เบิ่งว่าจะมีหัวบ่ครับผมทุกท่าน นี่เป็นสมุนไพรชั้นเยี่ยมเลยครับผมทุกท่าน บางคนนั้น นำเอาต้นเขาสดๆนะครับผมเนาะไป แก้โรคเบาหวานก็มีครับผมทุกท่าน นี่ครับบางคนอาจจะสงสัยว่านำไปปลูกได้บ่ แต่ว่ามันบ่ค่อยทนครับผมเนาะปลูกแป๊บเดียวมันก็ยุบครับผมเพราะว่า มันเป็นพืชไม้ป่านะครับผมทุกท่านจะมีหัวนะครับผมเนาะ จะมีหัวเล็กๆครับผมเนาะตรงนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็เป็นรากครับผมเนาะ หัวจะบ่ค่อยใหญ่ครับผมทุกท่าน นี่ครับ ประมาณนี้นะครับผม นี่ครับหัวของเพิ่นนะครับผมมีนิดเดียวครับผมเนาะก็จะเป็นรากนะครับ นี่ครับ ไหนๆก็ได้ขุดแล้วเดี๋ยวผมจะนำส่วนหนึ่งไป ประกอบนะครับผมไปทำเป็นข้าวเหนียวดำนะครับผมทุกท่าน ดอกดินนะครับ ซึ่งขึ้นได้เฉพาะช่วงหน้าฝนฝนตกชุกๆครับผมทุกท่าน นี่ครับดูก้านเขานะครับผมเนาะสวยงามมากๆเลยครับผม นี่ครับผมจะนำไป อย่างนี้เลยนะครับผมเนาะไหนๆก็ได้ขุดแล้วครับผม และต้นอื่นๆผมก็จะ ทำการ เด็ดไปครับผมเนาะ นี่ครับต้นหนึ่งล่มพอดีเลยครับผมทุกท่าน นี่ครับจะมี คนเดินผ่านไปผ่านมานะครับผมทุกท่าน นี่ครับเงาเพิ่นก็จะนิดเดียวเองครับผมทุกท่าน นี่ครับ บริเวณนี้มีจำนวนเยอะพอสมควรนะครับผมทุกท่านนี่ครับจะนำไปแบบนี้เลยครับผมทุกท่าน เก็บเอาดอกเพิ่น ไปปรุงเป็นอาหารก็ได้ครับผมเนาะเป็นทำขนมก็ได้นะครับ นี่ครับ นี่เยอะทีเดียวนะครับผมทุกท่าน เด็ดเอาเลยนะครับผม นี่ครับเด็ดเอาเฉพาะ ช่วงดอกของเขาก็ได้ครับผมทุกท่าน นี่ครับ นู่นตรงนู้นครับผมเนาะหลายครับผม นี่บริเวณนี้นะครับ เนี่ยครับผมก็จะเอาไปประมาณสัก จำนวนหนึ่งครับผมเนาะเพื่อจะได้ประกอบอาหารนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับผมแค่นี้ก็พอแล้วครับผมสำหรับการทำ ข้าวเหนียวดำนะครับผมเนาะ นี่ครับ อันนี้เพิ่นเป็นยาได้ครับผมพี่น้องบางคนก็ไปใช้แก้โรคเบาหวานก็มีครับผมเนาะบางท่านนะครับ แต่ว่าวิธีการใช้ก็ใช้ จำนวนที่เหมาะสมนะครับ เอามาฝากให้ชมกันนะครับผมเนาะทุกท่าน นี่ครับถ้ามีคลิปอันไหนน่าสนใจเดี๋ยวผมจะมาลงให้เรื่อยๆนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
มาเพื่อน ก็ทำแทนแล้ว เวลา เนี่ยเขาก็จะทำ